บนเส้นทางที่ใครไม่เห็นแต่ใจเธอเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา แม้จะเหนื่อยแม้จะล้าแต่ยังกล้าทำดีไม่หวั่นไหว ทำดีต้องชื่นชมให้ใจได้ยิ้มรื่นหยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืนแม้โลกจะเงียบงันใจฉันยังยืนยันเธอคือแสงตะวันที่โลกนี้ควรชื่นชม
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ศาสนาจักรพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ที่ลำปางนครแห่งความสุขในฐานะที่ลุงแดงเรียนที่ป ห้า จนถึงมศห้าที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าโบสถ์เป็นประจำและโตมาด้วยคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าทำให้ลุงแดงนำคำสอนของพุทธคริสต์อิสลามมาผสมผสานใช้ในชีวิตแล้วทำให้ลุงแดงมีความสุขทุกวันนี้ เราไปชมบรรยากาศและฟังความรู้สึกจากผู้นำในพิธี Open House วันนี้กันนะครับ
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมชื่อประธานริชนะครับ มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อยู่ที่ประเทศไทยนี้ก็ประมาณปีครึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในวันนี้ เราขอยินดีต้อนรับทุกๆคนที่มามีส่วนร่วมใน Open House นี้ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดโบสถ์อาคารนี้ใหม่ แล้วก็เชื้อเชิญทุกคนมามีส่วนร่วมที่จะเข้าไปข้างในและเรียนรู้มากขึ้น เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ทำอยู่ข้างในในการเป็นศาสนาคริสต์ ชื่อของศาสนาจักรนี้ก็คือศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีผู้สอนศาสนาหลายๆคนที่เต็มใจสอน ผู้ที่สนใจสอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่เป็นสมาชิกของศาสนาจักรนี้หลายๆคนที่มาร่วมกันอยู่ที่นี่ทุกวันอาทิตย์ด้วยขอเชิญทุกคนที่จะมามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสาธิตไกรวันวัฒนะนะครับ ผมเป็นผู้อำนวยการการสื่อสารของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายประจำประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ลำปาง นะครับ วันนี้มีงานพิเศษคืองาน Open House การเปิดโบสถ์ใหม่ของสาขาลำปางนะครับ และก็วันนี้ได้มาเป็นเกียรติร่วมเปิดงาน แล้วก็ได้เชิญหลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้มีชื่อเสียงในจังหวัดลำปางนะครับ เข้ามานะครับ รวมถึงท่านอธิษฐานด้วยนะครับ ที่เป็นคนถ่ายวิดีโอให้ผมตอนนี้ก็ได้มาให้เกียรติร่วมในการเปิดงานในวันนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมประธานอภิชาติทาคำครับ มีโอกาสนะครับ อยากจะเชิญชวนครับพี่น้องนะครับ ชาวลำปางทั้งหมดนะครับ มีโอกาสที่มารู้จักกับศาสนจักรพระเยซูคริสต์ วิสุทธิชนยุคสุดท้ายนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ตั้งมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเปิดพิธีทางการในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมนี้นะครับ แล้วก็จากจากนั้นไปก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนมีโอกาส ให้เปิดโอกาสให้ตัวเอง เรียนรู้พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์นะครับ การการที่เราเรียนรู้พระกิตติคุณคริสต์เนี่ยทำให้เราเอ่อเติบโตทางจิตวิญญาณนะครับ เพื่อจะพัฒนาทางด้านร่างกายและพัฒนาจิตใจและเราเพื่อต่อสู้กับสังคมปัจจุบันนี้นะครับ หลายอย่างเราจะสามารถทำทำสิ่งที่เรา ทุกอย่างตามพระองค์นะครับ เราจะดลบันดาลให้นะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมันตัวอยู่ที่ความศรัทธาของเรานะครับ สถานที่แห่งนี้อยู่ที่ลำปางอยู่อยู่ในของพลาซ่าครับพลาซ่าน้ำพุพลาซ่าตรงนี้นะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ มีโอกาสมาเชิญชวนมาที่นี่ มาเรียนรู้กิตติคุณนะครับ เพราะที่นี่มีมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มีการสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเกี่ยวกับศาสนพิธีในวันอาทิตย์นะครับ มาเรามาประชุมกันนะครับ เกี่ยวกับรับศีลระลึกต่อพระสัญญากับพระ เยซูคริสต์เจ้านะครับ ในพระนามของเยซูคริสต์ครับ
ครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางลุงแดงอยากเชิญชวนนะครับท่านใดมีลูกหลานรวมทั้งครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมที่สถานที่แห่งนี้ทำดีต้องชื่นชมลุงแดงขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งการชมคลิปนี้ ได้มีความสุขกันทั่วทั่วทุกตัวคนนะครับพี่น้องชาวลำปางและพี่น้องชาวไทยครับ
ทำดีต้องชื่นชมจากใจเราทุกคน